อ๋อใส่ได้หนักกันน่ะมันได้หนักอ่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel อีกแล้วครับผม วันนี้ก็มาจัดเมนูตามคำขอครับผม <laughs> แต่ไม่ใช่ที่หัวคลิปที่ท่านผู้ชมเห็นไปนะครับ คือวันนี้อาจจะมาแกงผักกาดครับผม แกงผักกาดใส่ลูกหมูแล้วก็น้ำพริกขิงนะครับ วันนี้ยาคำเก็บผักป้อมหรือว่าผักชีนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปขายเหมือนกับคลิปที่แล้วเนาะแต่วันนี้ หมูว่ามันสั่งกี่กิโลนะครับ ก็กิโล60 บาทเนาะ10 กิโลก็600ครับ เมื่อวานก็ได้ไปหลายโลอยู่เนาะ ก็วันนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมไปหา วัตถุดิบ เด็ดๆมาให้สายฮาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวสายฮาจะมากินข้าวที่ห้างอีหรอก <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่สวนอยู่ไร่เหมือนเดิมครับผม ก็ไม่ได้ไปไหนเนาะช่วงนี้ก็ดูอยู่สวนอยู่ไร่ไปก่อนเนาะไปเดี๋ยวเราไปเอาก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ในห้างเลยครับ มาแล้วมาถึงห้างแล้วครับ สวัสดีครับยายคำ
สวัสดีเจ้า
วันนี้เรามาให้แม่ครัวเก้าของเราทำครับผม นั่นก็คือ
ช่วงนี้ก็ปะกับยายคำบ่อยขนาด
ครับผมบอยครับ อยู่แต่ในสวนนี่แหละเน้องได้ไปไหน
<laughs> ยายจะ เจ้า เพราะว่าอยู่ที่บ้านเฮาก็กลัวเนาะ
ครับ วันนี้
หนูจะไปแอวไหนมันง่อมแต่
ครับวันนี้เมนูตามคำขอเลยนะครับเนาะ
ก็เลยมา เจ้า วันนี้ก็คือเขาจะแกงผักกาดเนาะ
ครับ ครับแกงผักกาดใส่อย่างครับ
อัน จีนบะหมี่ก็เลยใส่กระดูกหมูไปก่อนแต่เพราะว่า
ครับ เพราะว่าจีนเอาไปลาบเรียบร้อยหมดแล้ว
จีน ลุงพูนเอาไปลาบเห็นแล้ว
ครับ ไปจัดเมนูลาบแล้วมาเป็นยังครับ
อันนี้ก็ใส่เกลือพริกหอมขาวหอมแดงเนาะ
ครับ
แล้วก็หมะแขวนเนาะที่เขาจะตำมาใส่แกงผักกาด
อันนี้คือพริกแกงผักกาดของสูตรยายคำนะครับผม
นะยายแกงกิน
ที่จะต้องกินกับน้ำพริกขิงนะครับ
น้ำพริกขิงเดี๋ยวยายตำน้ำพริกขิงเนาะ
ครับ อันนี้คือน้ำพริกแกงผักกาดไหมครับ
นี่น้ำพริกแกงผักกาดเอากะปิมาให้ยายตัว
อ๋อครับ
อันนี้ตำแกงก่อนแล้วเราตำพริกขิงที่หลัง
ครับ
ค่ะ
ผักกาดนี่ก็จะเป็นผักกาด พูดห้องอย่างผักกาดดองเกมเนาะ
อันนี้ผักกาดไตผักกาดเมืองเขาเนาะ
ครับสองผักกาดเลยครับ
อันนี้เป็นผักกาดดองเกมเนาะ เนี่ยผักกาดดองเกมแกงก็หวานแล้วก็ไอ้ ผักกาดไตมันนั่นที่ มันจะออกคืนๆหน่อยเนาะ
ครับมันจะผักกาดวาซาบิเนาะ
แม่นแม่น
ครับ
กาดอันนั้นอะ
ตอนนี้ใส่กะปิเข้าไปแล้วครับผม
ใส่กะปิเกลือ แล้วก็พริกหอมขาวเนาะและหอมแดงไม่ได้ยังได้ใส่เสื้อมันก็จะเหมือนกับเขา
ใส่ทีละอย่างเนาะ
เขาแกงอันเนี่ยเนาะผักกาด ตำน้ำพริกแล้วเขาได้ไปคั่วจีนแล้วเขาก็แกงไม่ใช่จีนแล้วกระดูก
แต่ลุงพูนจอผักกาดเรียบร้อยแล้วครับอย่าครับปุ่นตั้งอยู่ปุ่นอ่ะจอผักกาดเรียบร้อยแล้วครับ
กะ จอ อ๋อ
วันนี้มีตึงจอตึงแกงครับผม
อันนี้มีดิงจอตรงแกงเนาะ
ให้เจมาถูกวันไปหน่อยเนาะ ถ้ามาวันนี้นี่ม่วนอยู่ครับบันเทิงอยู่
มาวันนี้โดนเขียว
โดนเขียวโดนผู้เขียวครับผม
<laughs> มาแต่ว่านี่แดงอยู่
<laughs> จากนั้นก็ตามด้วยถั่วเน่าครับผม
อันนี้ก็ประมาณ1แผ่นเนาะเนี่ยผงเนี่ยเนาะ เอายายตำผงไว้แล้ว
อันนี้เป็นตำย่างมาเรียบร้อยแล้วครับผม
ย่างแล้วก็ตำไว้เป็นผงเนาะ แกงผักกาดยายคำ
หรือว่าถ้าใครมีถั่วเน่าเมอะก็ลองใส่ได้ครับก็ลองไปเห็นแบบเนาะ
เจ้า
ครับ แต่ต้องกะดีๆเนอะถ้ากะบดีนี่ รสชาติอาจจะเพี้ยนครับผม
ถั่วเน่าเมื่อนี่ใส่นักมาได้เพราะว่ามันกลิ่นมันแรงเหลือนี่เนาะ
ครับ กลิ่นมันแรงกว่านี้ครับ
แม่นปะ อันนี้เขาก็จะใส่หอมแดงเข้าไปเนาะ
จากนั้นเดี๋ยวเราใส่
โคกยายนี่มันเป็นโคกอีมันนานเรียกยายต้องซอยเนาะ
หอมแดง ครับ
มันเหมือนโคกหินป่ะ
ต้อง เครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอย่างมากมายครับผมประมาณนี้แหละเนาะ
เครื่องก็มีตะเอียเนาะ เครื่องก็มีตะอี้เดี๋ยวเขาก็ไปคั่ว
แล้วเดี๋ยวเราไปคั่วกันเลยนะครับอย่าทำเนาะ
เดี๋ยวเขาไปคั่ว
ตอนนี้แม่ซับมะละกอครับใจลูกสาวให้หน่อยเนาะอย่าคำเนาะ
น่ะ
ห้องมากอะ
สวัสดีค่ะ
ห้องมา
สวัสดีค่ะ
ให้ตำมาเต้แต่ง้อก่อนเนี่ย
นั่นน่ะต้องได้ต่อมันก็เต็ดง้อเขา
มันก็เตะเพิ่มซะเตือลูกย้ายก็ตึมเข้า
มันไปตันเหิบตามเปิดตึงวัน
<laughs>
ถ้าเปลี่ยนยายแน่นอนหนีแล้วว่าต้นมันนะ
ย้าย อ่ะบอกแล้วไปสอนลุงพูน
เนี่ย
ให้ปลาฉันหนึ่งตัวฉันมีกินได้หนึ่งวัน
อืม
สอนให้ฉันหาปลาฉันมีกินตลอดไป
ใช่ยัย
ไปสอนลุงพูนอ่าน ใจกับลุงพูนมาได้ละยาย
นี่อย่างทำหมอ
<laughs>
ให้ปลาฉันหนึ่งตัวฉันมีกินแค่หนึ่งวัน
อ่า
สอนให้ฉันหาปลา
ป่าชิบหายไปหมดบ่อเลยครับ <laughs>
ป่ามดตึงบ่อเลยอ่ะ
ปลาหมอดึงบอก
ป่าหมดดึงบ่อครับ
ชั่วโมงที่ไหนฮะบ่อมดเลย
ไปใน1 ชั่วโมงอะหมอเหลือยายปีกมาเอาน้ำแห้งเว้ย
ใจเขาจะเปลี่ยนในหนองมันเนาะ
เดี๋ยวเราจะ
ครับ
จะถ่ายน้ำออกถ่ายน้ำออกแล้วเขาจะเอาซื้อลูกปลาใหม่มาใส่เนาะ
ซื้อ นั่นละ
มาเลี้ยงใหม่
แต่ตอนนี้ลูกป่าเยอะแล้วนะครับลูกป่าเป็นลูกปลาช่อนครับผม
ลูกปลาธรรมชาตินักแล้วนะ
ครับ ลูกป่าธรรมชาติเยอะอยู่ครับ
วันนั้นที่ลุงพูนถ่ายออกฮะโหนักขนาดแต่
มันเป็นปลามันแน่ใจว่าปลาช่อนหรือว่าปลากั้งครับ
คือคราวแล้วที่ลุงพูนเอาน้ำออกแล้วเอาป่าเนี่ยมันได้ว่าเอาจนแบบแห้งแก๊กเลยเนาะคือ
ครับ
มันมีป่า
มันอยู่
แห้งเก๊กก็คือแห้งขอดนะครับท่านผู้ชม
อยู่ ป่ายังมีอยู่
คือมันอยู่ในรูหรือว่าในขี้กลมขี้เปื้อ
ครับ
ไม่ใช่
ปลากั้งปลาอย่างก็ยังอยู่ในนั้นอยู่
มัน ป่
ปลาไหลปลายังก็มีอยู่
ครับปลาไหล
ามัน
นะป่านั่นนะ
ยังก็ยังมีอยู่
ชอบอยู่ในรูเนาะ
ครับ
เพราะว่าเขา
ที่ลำพูนบอกกล้าจกเพราะว่างูมันเยอะครับผม
ตังเต่าทิศตะวันออกเนี่ยค่ะลุงพูน
ว่าไงครับ
คือจะมีวัดโบราณอยู่ในห้าง
ตอนนั้นลุงพูนรอ
มัน บอกหูว่าเป็นวัดหรือหยังแต่มันจะมีพระเจ้า
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ไอ้แล้วก็มีดินกี่เก่าเหมือนดินกี่ที่
อ๋อพระพุทธรูป
อืม
เปิ้นใส่ไอ้
ครับ
ก่อวัดอะนะ
ย้ายแล้วก็ทาง
ก่อวัดเนี่ย
คือแบบใครบ่สามารถไปได้แค่ตรงนั้นเพราะว่าถ้าหลงเข้าไปแล้วถึงจะเจออีกครับ
เปิ้นยังบอกพิสูจน์เพื่อว่า ได้อยู่ถ้าคนที่เคยเข้าไปถ้าคนที่เคย
อ๋อ
ก็จะหูทางออก
เข้าไปนี่เปิ้นจะรู้ทิศทางว่ามันอยู่ทางใดแต่ถ้าที่คนที่บ่เคยเข้าไปไหนนี่
อ๋อ
ถ้าไปหลงแล้วไปปะที่หันอีเนาะเปิ้นว่ากันอันเนาะ
ครับ
คือถ้าไปเจอวัด
อ๋อ
ยายก็บ่เคยหันสักเตื้อนะ
ตรงห้างอาจจะหลงอยู่อ่ะ
แต่พื้นที่ตรงเนี่ยในสีเขียวนั้นมีแค่หย่อมเดียวเองนะประมาณสัก3
ยายบอก มีอยู่
ตารางกิโลเมตร3 ถึง 5 ตารางกิโลเมตรออกประมาณนั้น
ค่ะ มากว้างเนาะ
ว่า
มากว้าง
เดินทางเดินเท้าเนี่ยกว้างยายแต่ถ้าเราดูทางแมปอะ
มัน
ทาง
มีป่าแค่ประมาณ 3 ถึง
มี
5 กิโลอ่ะ
แต่ว่ากว้างขนาดเลยเนอะ
ครับประมาณนั้น
กะบ่อันนะกะ
ลุงพูน
มาถึงก็หา5 กิโลเนี่ยผมว่ามาถึงแน่นอน
น่าจะกว้างอยู่นะลุงพูน
จากการคาดเดานี่ประมาณสัก 3 ตารางกิโลเมตรครับผม
แต่เข้าหน้าฝนนี่มันได้เนาะยายเนาะมันลมเนาะ
มันหล่มน้ำนะ
ต้องรอหน้าแล้ง
ต้องรอหน้าแล้งหน้าแล้งนี่น้ำจะแห้งแล้วมันจะลดลงแล้วดินเขาเนี่ยมันจะแบบบ่ล่มเนาะ
ครับแม่นครับ
บางที่มันล่มนะเปียงอกเปียงแอวก็มีนะ
ค่ะ
กลัวเข้าไปแล้วหล่มแล้วไปติด
คือดิน มันจะเหมือนดิน
อ๋อ
ในห้างไงฮะออกมาไปได้
มันจะเหมือนดินโคลนดูดด้วยพ่นหวานอะ
ครับ
ถ้าเขาเนี่ยมันจะลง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 ขนาดกูเตือสมัยกูเตือนะจ้างตกลงไปนี่ขึ้นมาได้เลยตายคำหันเลยนะที่หนองน้ำที่มันพุบบนฮะนะ
อืมตายคำห้าเลยเนาะ ครับจริงๆผมก็อยากเข้าไปอยู่ครับแต่ก็กลัวอย่างที่ยาคำบอกนะครับออกมาไปได้นี่คือท่านผู้ชมจะไม่ได้หันคลิป <laughs> หม้อแกงก็ปะเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันต่อครับผม
แล้วเนี่ยยาย หม้อแกงได้แล้ว พอแล้วอยู่มึงฮะ
อูนักอูหลายแล้วครับ
แล้ว อ่ะตำเลยตำครึ่งเลย
เรียบร้อยแล้วครับแกงผักกาด จอผักกาดนะครับใส่ดูกหมู จากนั้นยาคำทำตำน้ำพริ
น้ำพริกขิงนี่ยายจะตำน้ำพริกขิง
กขิงครับผม ครับ
ที่ยายใส่ไปในโคกก็มี
ใส่เข้าไปมีอย่างพ้องครับ
เกลือ ชูรสแล้วก็ห่อไอพริกกับพันหอมแดงเนาะ
อ๋อหอมขาวมาใส่ครับ
แล้วก็หอมขาวนี่กะนี่หอมขาว
อ๋อต้องใส่ดิบๆแบบนี้เหรอครับ
หอมขาวนี่ใส่ดิบเอาเนาะ หอมแดงนี่มันจะหืนได้ยายก็เลยไปคั่วให้หน่อยกับพริกเนาะ
นี่ครับ จากนั้นก็ขิงครับผม
แล้วก็ซอยขิงเดี๋ยวเขาจะตำใส่ตึงผักป้อมเนี่ย
อ๋อเอาต้องใส่ผักป้อมด้วยครับ
ใส่ด้วยกัน ใส่กาน้ำพริกขิงต้องใส่ผักป้อมอ่ะใส่ยิ่งใส่นักยิ่งลำนะผักป้อมนะ
อ๋อ ครับวันนี้เมนูตามคำขอเลยเนาะ
เจ้า อันนี้สูตรของยายเนาะ
ครับ
แต่คนอื่นอาจจะใส่ถั่วเน่าแต่ยายมาใส่เนาะ
ขออย่างมากก็ได้ครับขออันที่ผมมักๆหน่อยครับ <laughs> ลาบควายนี่ผมจัดให้บัลลอแล้วครับผม
ลาบควายแต่เต้าใดหาแกงผักกาดกับน้ำพริกขิงนะของมากยายอ่ะเนี่ย
อ๋อ สุดยอดเลยนะครับยายคำเนาะ จากนี้กับโขลกให้ละเอียด
น่ะโขลกขึ้นมาละเอียดนี่เขาใส่
ยายคำใส่ปลาร้าหรือว่าใส่อย่างก่อนครับ
มาใส่ทั้งอย่างเลย
ไม่ถึงอ๋อ
น้ำพริกขิงนี่นะจะมีพริก
เอาไว้กับจอผักกาดเหรอครับ
ไว้กับผักแกงผักกาดเนาะ
ครับ
จะมีพริกหอมขาวหอมแดงแล้วก็ หอมแดงกับอันพริกนี่เอาไปคั่วเนาะแต่หอมขาวนี่เขาใส่สดเนาะกับขิงนี่ใส่สดเนาะ
อ๋อต้องคั่วให้หน่อยนะครับ ที่ใส่ซดก็คือขิงกับกระเทียมนะครับ
แล้วก็ ขิงกระเทียมแล้วก็อันนี้อะไรอย่างก็
ผักชีหรือว่าผักป้อมครับ
ผักป้อม ผักป้อม เขาใส่ลงไปอีก
โอ้ลมเย็นเลยขนาดครับ
เนี่ยเขาใส่ลงไปเขาจะตำนี่เนาะแต่บ่ใส่ถั่วเน่าเนอะนี่นะ
ครับ
กะปิถั่วเน่ามาใส่ มีกับพริก หอมขาวหอมแดงเกลือชูรสแล้วก็ผักป้อมน้อยอยู่ในลุงพูนเอามาเห็นปะ
น้ำพริกขิงของยายคำนี่ใส่ผักชีเยอะมากครับผม
ใส่ผักชีมันจะหอมผักชีกับขิงเนาะเนี่ยเขาจะตำอย่างนี้มาต้อง
ใส่แต่เกลือครับที่ปรุงรสเนี่ยครับเกลือมะนาวใส่ครับ
ใส่ เกลือมะนาวมาใส่เนอะนี่นะ
อ๋อ
มีแต่ขิง แล้วก็ผักป้อมพริก หอมขาวหอมขาวหอมแดงพริกนี่กับหอมแดงนี่เอาไปคั่วให้หน่อยเนาะมันหืนเนาะแต่หอมขาวนี่ใส่สดๆเลยเนาะ
อ๋อ ครับ อืม หลายอย่างหลายอันเนาะ
เนี่ยละ
<laughs> ไม่เคยกินครับ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เคยกินนะครับเพราะว่าอันนี้เป็น
กับแกงผักกาด กับแกงผักกาดนี่ลำเนอะ
ครับเอาไว้สำหรับเก็บกับแกงผักกาดเนาะ
เนาะกับแกงผักกาดมันเปิงกัน
เรียบร้อยละ อันนี้คือเอาไว้กินกับแกงผักกาดนะครับอย่างเดียวเลยนะครับ
ไว้กินกับแกงผักกาดหรือว่ากับจิ้นย่างก็เปิงอยู่เนาะ แต่ยายเหมือนเคยย่างกับจิ้นย่างเนาะเพราะว่าเขาไปกับน้ำจิ้มอย่างอื่นติ๊กๆ <laughs> น้องคุณน้องจิ้มพอเหรอ
ในผมลองชิมดูแล้วครับ
มันก็
ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม
มันจะหอมขิงกับ นี่ ลำ หอมขิง
เหมาะสำหรับเอาไปกินกับแกงกับอย่างครับอร่อย
น่ะ
เหมาะค่ะไปเดี๋ยวต้องแกงใส่ถ้วยใส่จานแล้วเดี๋ยวมานั่งกินข้าวกันดีๆครับผม
อ้าวตักแกงผักกาดมาเลย
ลืมสวัสดีตะลุนแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดียามตอนครับผม
ตาก็เมากับอันหลานอยากเข้า
ครับ หลานอยากกินข้าวกะ หิวข้าวหิวข้าว
เห็นละ
โอ้โห มาแล้วครับของกินของเราอย่ามานักแตะนักกว่าครับผม ก็เป็นของกินบ้านๆทั้งนั้นเลยครับจอผักกาดแกงผักกาดน้ำพริกขิง
ผักสดๆในสวนด่ะ
ต้มปลาแล้วก็ กุ้งแห้งทอด เจ๊ก <laughs> กุ้งแห้งนี่ยกขึ้นใส่แฮเลยเนี่ย
ได้เหมือนกันฮับได้หมด
นะ
ถ้ามีอันนี้ละ
ถ้ามีส้มตำเนาะกินส้มตำอย่างเดียวครับใส่แฮ ถ้า
ต้มป่า
ลูกกินอันนี้ของตาเลยดีเนี่ย ดูท่านผู้ชม
ต้มส้มป่าเนาะ
ต้มส้มปลาครับเหมาะในขนาด แกงผักกาดนี่ก็หอมครับหอมขิงหอม คนหอมอย่างก็เนี่ยไม่ใช่หอมขิง
มาแค่นมาแค่น
หอมมะแขวนครับผม
มีไหนถึง
มะแขวนมะแขวน
ยาย
ขิงน้ำพริกขิง
นี่
นี่ถ้าอยากให้มันดี
ขิงน้อย
ไม่ใช่ขิงเลย
นะ
ได้ใส่กะ
เอากลับได้เอาไป
เดี๋ยวลองชิมดู
น้ำพริกขิงนะกับลามา
ยายเคยย่างก็กินพ่องกันเนี่ยตอนน้อยเนี่ย
กินจ้า
กินก้าวอะ
บ่อยครับ ก็ผมมักเองลูกแกงผักกาดอ่ะ พอบอกว่าแกงผักกาด
มันขมเนาะตัวน้อยๆละอ่อนมาชอบขมเนาะ
แล้วเป็นไง
ก็เริ่มมากินแต่ใหญ่มาแล้วอร่อย
ลองกินดู อร่อยมั้งก่อน
มันต้องเก่งฮ้อนๆแบบนี้ค่ะลุงพล
อ๋อต้องกินกับนี้กินกับนี้
ต้องปอกก่อนก้า
เราบอกกินไปเลยกินโต๊ะๆตรงนั้นแหละสุดยอดละ
แค่นี้เนอะ
ไป
เก่งฮ้อนๆแบบนี้อร่อยเนาะตา
นั่น จะไปอร่อยกับตาเนาะตาได้กินอย่างเดียว เอ็นดูตาห้อง
ตากินได้น้ำพริกขิงกับนี่
ครับแต่ตากินนักละตาย้องได้ละเนาะ
แหมหน่อยถ้าอัน
สมุนไพรตามเป็นยังจริงอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวกันครับท่านผู้ชม
แหมหน่อยถ้าอัน นี่ก็กินได้แล้วถ้ากับ
ถึงเวลาแล้วครับตะเลิกฟังลุกแล้วเนาะ หนังนี่ก่อนโอ้ต้องหาตอกก่อนตอกไหนมัดเก่งเต็มเก้าอี้กัน วันนี้เดี๋ยวมือลุกเถอะ
ต้องถามวันนี้ข้าวเหนียวอยากตานั่งเมินอยู่
วันนี้ข้าวเหนียวครับ
ตาชอบกินข้าวเหนียว
พอถอดหมวกแล้วหัวหลอมจะเลาะครับท่านผู้ชม
<laughs>
เอี้ยมารอดีละ
มารอตะกินข้าวล้อมแถมดำผมต่างหากครับ จอผักกาด จัดไปครับ
ย้อนกินข้าวลำนะยายถึงปลูกผักคนเดียวนี่ ถ้าซื้อกินน้ำได้น้อย
นี่ครับเป็นจะได้พ่อครับกับแกงผักกาด
ลองจิ้มเลยเนี่ยจิ้มพอเนี่ย
ยาคำ ครับถึงลำกว่าครับท่านผู้ชม
มากินด้วยกันท่านผู้ชมโอ้ยแกงผักกาดกับน้ำพริกขิงเนี่ยโอ้โหของโปรด
สุดยอดแล้ว
ล้ำล้ำ
ถ้าพูดกินจะได้นะครับจิ้มนี่แล้วก็มาจิ้มนี่กัน มันก็มากินเท่าเตือนนะ หอม ว่าหอมนักก็แบบนั้น จะให้เอามาแขวนมาดู
หอมหมกแขวนหอมขิง
นี่ก่อน
ตากินอยู่เหรอน้ำพริกขิงอ่ะ
มันฮ้อนเนาะอร่อย กับข้าวฮ้อนๆเนี่ยอร่อยค่ะ เนาะตาเนาะ เวลากินสมุนไพรแบบเนี้ยอร่อยไหมก่อนตา
นี่
อร่อยมาก
อ้ำตาก็ต้องกินอันนี้เอ้า
จะเดินกินกันนะ
มันแล้วมาอร่อยมาก
กุ้งแห้งอ่ะนะผมย่างอุตส่าห์ย่างให้ตะเลินอ่ะกุ้งแห้งอ่ะ นี่ครับท่านผู้ชมหัวแขวน
กุ้งตาแพ้อีกอะตาก็ตอบหรอก
ปลาแพ้กุ้ง
เออ
<laughs> ตันละ
<laughs> ตาแพ้กุ้งตากินมาได้เอาเตอร์อีกอะ หับหมูเปิ่นแถวบ้องกะตา
หมดตังอ่ะ
ตันเนาะ ตอนนี้ผมบอกอะแต่ไปให้ตะเลินอันครับ ตะเลินอันเดียวเนี่ยมีไป10 อันมั้งนะครับ นอกตะเลินเนาะ
แม่
แกงผักกาดนี่มันเปิงกับนี่นะครับเปิงกับบักเป็นเปิงกับขิงนะครับ
โอ้หมอไปเถอะ
ไหนใครบอกว่าเข้าสวนแล้วผอมมันผอมนะครับท่านผู้ชม
คนเข้าสวนแยกกันแยกงานน่ะ นี่เข้าสวนมันแยกกี่นิดดีกว่า แกมักง่ายมันแยกกี่นิดดี
<laughs>
เออกับเด็กกับเด็กผู้ชมด้วยท่านผู้ชม
ลูกอ่ะ
ตาจะไป
ไปไหน
กินน้ำกันก่อน
ครับ
ลูกกินน้ำกะ
เดี๋ยวก็มานั่งกินข้าวด้วยกัน
ได้ค่ะได้
ครับ
ได้บอกเป็นยัง
แกงผักกาดนี่มันจะผักกาดกวางตุ้งนะคะหรือว่าผักกาดยอดคนเมืองเนาะ จะเป็นผักอะไรอย่างไร
ก็มาหูจักเนาะ
จะอธิบายให้เปิ่นเป็นท่าครับท่านผู้ชม
คือ
เดี๋ยวไปบอก ดูถูกกันนะแก ผักกาดดองเกมมั้
<laughs>
แม่น
นาน
แม่น
และตายมาแหมมีแหมยัง
ผักกาดขิน
แม่น
นั่นเอาอย่างก็
อันนี้ผักกาดยัง
ไปตาของคุณกูเสื่อมสายห้าไปขายอยู่
ผักกาดกวางตุ้ง ผักกาดกวางตุ้งหรือผักกาดยอดคนเมือง
แม่นแล้ว
กวางตุ้งนี่ไหนผักกาดจอน
จื่อมันหลายเนาะ
เออมันแข่งขั้วมาแล้ว
เออ
ลูกหันเด่นเลยจ้ะ
ตกใจมั้งครับท่านผู้ชม
จะไปคือมันขั้วมันลำนะอย่าตา
ตาเลินกินมาได้นะเก้งกันแล้วครับโดนตาเลินเก้งเอาวันนี้
อาหารที่เยอะๆแบบนี้มันใจอย่างนะคะเฮาย่าเผื่อแมลงเนาะ
ตอนแรงๆมา
เมื่อค่ำเมื่อคืนเนี่ยค่ะ
แต่แรงๆมายายก็เนี่ยเอาอุ่นตั้งกินแหม
ถ้ามันเหลือกับจีนนี่กับต้วยน้ำครับแกงแค่ต่อครับ
โอ้จะอ่านได้มีก็
อันลุงวุ้นไหนดูทองเต็มคอแล้วกันขนาดนั้นก่อน
โอ้มีเป็นหูกี่เส้นมาดู ดำก็เลือ
ทองเส้นนี่อ่ะยังมาดำแบบคัดทักเดือกอ่ะ สมัยนี้ใส่กันมาได้นะคะปนเหรอ
ปนแต่นะ
มันหนีใจก็อู้อย่างไรนะ
ว่าไปย้ายเฮาไปฝากก้นไว้กับ เฮาดูแลคนเดียวมาจ้าง
หน้ากา หน้ากาย้อนตัวก็ไปฝากก้นน้ำหมิวใจ
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนครับอูหนักอูหนักอูหลายแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเกณฑ์เข้ากันนะ
นะลำเหี่ยกูยังหัน
หลังจากกินข้าวอิ่มเสร็จแล้วก็มาเคลียร์ร่องน้ำครับให้มัน ให้ขี้โคลมันไหลออกไปนะครับเพราะว่าฝนตกมาแล้วมันเอาพาเศษอย่างลงมาเนี่ยครับมันเป็นขี้ฝุ่นเต็มไปหมดแล้วครับนี่
ลุงวุ้นโอนเลย
ฮะ
ถ้าสายฮาเปิดแล้วจะมีคนไปก้นนะ
<laughs>
แม่ควายจะลงละ
แม่ควายอย่าลงแล้ว
เดี๋ยวจะมีลูกควายไปก้นมาเนอะ
<laughs>
มาแล้ว
เล่นน้ำกันครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะเอาอันนี้
ถึงเวลา
นี่นะคะดูนะคะว่าเราจะเอาอย่างออกเนาะเอานี่ไปเทมันเป็นทรายเนาะ
ครับ
เอาไปเทถนนเพราะว่ามันเป็นขี้เปื้อเนาะ
เป็นหินปูนครับผมเนี่ย
เนี่ย
พออย่างนั้นแมงมันนะครับท่านผู้ชม <laughs> เหมือนมากเลยครับ พอหลังจากกินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเล่นน้ำมัน
นั่งกินน้ำชงน้ำชาแล้วก็เดี๋ยวเล่นน้ำกันครับแล้วก็จะล่ำลาท่านผู้ชมแล้วเนาะ ตอนนี้ยายคำกับตาเลินแล้วก็ยายใสก็ เก็บผักป้อมเด็ดผักป้อมครับผม เด็ดผักป้อมหรือว่าผักชีนะครับผมนี่
อันนี้คือไซส์เนาะ
ผักป้อม กับลาบครับเหมาะขนาด
ไซส์เอาใบที่มันบ่งามออกกว้าง
ครับ
แล้วเขาจะเป็นมัดเป็นมัดเนาะ
อ๋อออกแบบนี้เนาะ
หอมมากเลยจ้า
หอมขนาดเลยครับ
จ้า อยากกินไหม
กับ ยายใส่เอากับเนี่ยครับลาบ
กับลาบก็ได้กับอาใช้น้ำพริกก็ได้เจ้า
เหมาะ
น้ำพริกนอกแก่นปูในเข้มน่ะน่ะ
อ๋อ น้ำพริกนอกว่ะ
อีจ้า
น้ำพริกนอกถั่วเน่า
เคยกินไหมน้ำพริกหนอกอ่ะ
เคยกินไหมน้ำพริกนอกอ่ะ
น้ำพริกนอกถั่วเน่า
น้ำพริกถั่วเน่านอกไง
นี่ครับต้นทางก็จะประมาณนี้ครับต้นทางกิโลเท่าใดครับไหน
เดี๋ยวนี้
ครับซื้อกิโลเท่าใดก็
ซื้อกิโล60-70อยู่เจ้า
60-70นะครับ
ตอนนี้มันมีราคาน้อยเจ้า
โอ้ผักตอนนี้ผักชีราคาแพงนะครับ
เจ้า
มันขาด
ถ้าใคร
มันปลูกยากมันเป็นหน้าฝนเจ้า
ครับมันต้นมันไม่ใหญ่เนาะหน้าฝนอ่ะต้นไม่ใหญ่
ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ต้นเราสูงเต้าคนนี่
ใหญ่กะ พักยายมันบ่มีปุ๋ยบ่มียามันก็เลยบ่ใหญ่แต่ของเปิ้นนี่ใหญ่อยู่
อ๋อมันไม่ค่อยใหญ่เนาะ
ยายมันเป็นธรรมชาติวะ
ต้องเซลตะเลินนะหน่อยครับตะเลินก็ว่ายายคำหวานครับ
ของยาย ยายเป็นคนหวาน
<laughs>
ใช่ครับคุณวาน
ยายเป็นคนหวาน
ยายคำเป็นคนหวานกะ
ถ้าเป็นตาเลินนี่มันยัง
ถ้าตาหวานนั้น
อ๋อ
เตี้ยโดยตาเลินกะ
ถ้าตาหวานมันจะต้นน้อยเหรอนี่ก่อน
ต้นน้อยกว่านี้ครับอันนี้ยังแควนหน่อยเนาะอันนี้ยายคำหวานก็ยังแควนหน่อยครับ
ขนาด ขนาดยายหวานนะเนี่ยยังสูงมงอีเนี่ย
จ้างฝรั่งมาหวานถ้าอย่าดีครับยายคำ
เนาะมันจะได้สูงเนาะ
จะได้สูง
โอ้เปิ่นจะเอากระจ่างแปลงอะค่ะ
ไปเดี๋ยวหนังกินน้ำชงน้ำชาก่อนไปครับ แล้วก็หนังไซส์ผักป้อมลุงพูนจะเก็บหินพวกนะครับหินที่เป็นหินปูนที่เป็นก้อนที่อยู่ฝั่งนู้นแล้วก็เคลียร์ขยะฝั่งนี้ครับแล้วก็เอาไปกองไว้ตรงนู้นก่อนเพื่อที่จะทำห้องน้ำครับผม ห้องน้ำของ โอ้โหตอนนี้สายห้าขุดทรายขึ้นมาครับ ได้ประมาณสัก1 คิวน่าจะได้ครับ
ได้ว่ะคิวได้อะไรเนี่ยอันนี้จ่ายค่าอะไรเลย
คิว400คิว2 ขวดใช่ไหมคิว400โอ้นี่ครับอันนี้ก็เป็นทรายนะครับมันเป็นทรายคล้ายๆมันเหมือนเชิงทรายนะครับมันเป็น
สายหยาบ
หยาบแบบหยาบสุดๆเลยครับนี่ มันเป็นหินปูนนะครับ
มันเกิดจากหินปูนเนาะ
ครับ ส่วนทางนี้ห้องน้ำของเราก็ตอนนี้ผมก็เริ่มเคลียร์ครับ นี่ ตอนนี้เราได้ก้อนขานหรือว่าก้อนหินปูนนะครับ ประมาณเนี้ยก้อนหินปูนครับไหวแล้วอิดแล้วครับเดี๋ยวจะขอยั้งวันนี้ตัดต่อเจ้าๆหน่อยเนาะ <laughs> ไป เดี๋ยวมาดูสายห้ารอบหนึ่งแล้วก็ปิดท้ายด้วยกันเรื่องลงเล่นน้ำจากกุซี่ครับรอสายห้าเคลียร์ดินเคลียร์อย่างออกหมดๆก่อนครับ แล้วถึงจะลงเล่นเนาะสายห้าเนาะ สาย กำลังเข้าชาร์จอยู่เหรอ เห็นในห้องอยู่ในน้ำ
เดี๋ยวถ้าทรายออกมนแบบมนออกมาเรื่อยๆเลย
มาเรื่อยๆ
ก่อนถ้าลุงมูลว่าปอละอ่ะก็ค่อยแต่งที่อาบน้ำเลย
โอเค
วันนี้ลุงมูลจะรีวิวที่เล่นน้ำกัน
ครับ <laughs> เดี๋ยวลงเล่นน้ำกันครับเดี๋ยวรอเย็นๆอากาศเย็นๆแล้วลงเล่นน้ำกันเนาะ รีวิวจากุซี่ส่วนตัวไอ้วะ <laughs> ก็อย่างประมาณนี้แหละครับนะ เนี่ย เวลาอยู่มุมนี้มันก็จะเห็นประมาณนี้ครับผม บริเวณนี้แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็เดี๋ยวจะ ห้องน้ำเก่านี่ก็เดี๋ยวจะก่อเนาะ ถามว่าถ้าปล่อยน้ำออกอะครับตรงนี้มันจะเป็นน้ำตกน้อยๆเนาะ เพราะว่ามันจะตกลงตรงนี้แล้วก็ที่สายห้าฟุตอ่ะนะครับ ประมาณนี้
มันผูกไปเอาแหมทรายอ่ะ
วันพุธก็ปล่อยน้ำแล้วก็ขุดเอาทรายต่อครับ
วันนี้ก็จ้างเอาทรายเนอะวันนี้ดูดทรายนะ
ฮะเครื่องดูดทรายกับหิว <laughs> หิวแล้วเพิ่มพลังละ ไปเดี๋ยวล่ำแล้วบรรยากาศแล้วครับท่านผู้ชม
เอา
ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อกันละในสวนเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันวันพุธสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไปสวัสดีสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีด้วยเข้าได้เนาะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปแล้วครับยายคำ ครับลาท่านผู้ชมแล้วครับสวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า ปะกันวันพุธเนาะ
ครับ
สดชื่น เล่นน้ำธรรมชาติ